สวัสดีครับผมออมเจโวแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด วันนี้มาวิเคราะห์เกมที่สเปอร์เจอกับแมนยู ในวันเสาร์นี้ ตอนห้าทุ่มครึ่ง มาเริ่มกันที่ฝั่งสเปอร์ สเปอร์นัดที่แล้วก็แพ้เวสต์แฮม ไป หนึ่งศูนย์ จากการทำประตูของมิเกลอันโตนิโอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดในกองหลัง โดยเฉพาะเรกิลอน ที่ไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วโดนเวสต์แฮมตัดได้แล้วยิง ทำให้ยอริสต้องปัด และก็เป็นจังหวะเตะมุมต่อมาที่มิเกลอันโตนิโอทำประตูได้ ซึ่งมันแสดงถึง ความผิดพลาดในแนวรับอย่างมาก เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่เพิ่งแพ้มาเละเทะต่อคู่ คู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลถึงศูนย์ประตูต่อห้าในบ้านแท้ๆ ส่วน ตรงกลางของสเปอร์ก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เป็นคู่กลาง ระบบเดียวกับแมนยูก็คือ สี่สองสามหนึ่ง มีฮอยแบกคู่กับโอลิเวอร์สคิป ซึ่งทำผลงานได้ยอดเยี่ยม
สำหรับแมนยูเนี่ยครับ ไม่คาดการณ์ตัวผู้เล่นเหรอครับว่าใครจะเป็นแกนหลักในวันนี้
ในวันนี้
ไม่ต้องทุกตำแหน่งก็ได้ครับเอาตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะเป็น
อ๋อ
จุดสังเกต
ตรงด้านหน้าก็เป็นโรนัลโด
แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ว่ากันว่าตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เรียกว่าไม่น่ามีปัญหาถ้าไม่นับป็อกบาที่โดนใบแดงนะครับ แต่เรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยเรียกว่าตอนนี้กำลังระส่ำระสายเลย จะมีผลต่อการเล่นในวันนี้ด้วยไหมครับ
มีผลครับ
เพราะว่าการที่แพ้ต่ออริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลถึงห้าประตู โดยที่ลูกเกมนั้นสู้ไม่ได้เลยเนี่ยครับ โซชาจะปรับแก้ไงครับในมุมมองของคุณ
โซชาจะปรับแก้ยังไงเหรอครับ ก็คือก็ต้องปลุกใจกันใหม่ครับ แล้วก็ พยายาม เล่นกันให้แบบไม่ซ้ำเดิม แบบ กดดันคู่แข่งให้มากขึ้น
วันนี้วารานจะได้ลงไหมครับ
วารานเหรอครับ ถึงแม้จะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงเพราะว่ายังมีความฟิตที่ไม่เต็มร้อย
ถ้างั้น ฟอร์มที่ สเปอร์แพ้เวสต์แฮมในบ้านใช่ไหมครับของสเปอร์ กับฟอร์มที่แมนยูแพ้ลิเวอร์พูลในบ้านของตัวเองเช่นกัน ศูนย์ประตูต่อห้า เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยช่วยฟันธงลงสกอร์ให้หน่อยครับ
สเปอร์ หนึ่ง แมนยูสาม
สเปอร์หนึ่งแมนยูสามผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าเซฟโซชาใช่ไหมครับนี่ โซโซชาจะได้ไปต่อใช่ไหมครับ
ก็ ก็น่าจะได้ไปต่อแต่ว่า นัดต่อไปนี่อตาลันตานี่อาจจะชนะแต่แมนซิตี้นี่
เดี๋ยวว่ากัน ขออีกทีครับ
สเปอร์หนึ่ง แมนยูสาม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ